มีแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองดียังไง
อดีตเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ปัจจุบันหันมาสร้างแบรนด์ของตัวเอง เป็น CEO แบบเต็มตัวแล้วค่ะ ไม่ต้องผูกมัดตัวเองกับใครด้วยค่ะ หมดปัญหาเรื่องการที่ลูกค้ามาบอกว่าคุณภาพสินค้าไม่ได้มาตรฐาน เพราะเราเป็นคนควบคุมเอง และที่สำคัญเลยเราไม่ต้องสั่งสต็อกสินค้าจากโรงงานใหญ่ ๆ ด้วย แล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องรอสินค้าจากโรงงานใหญ่ใช่ไหมคะ ลูกค้าของเราก็ไม่ต้องรอนานด้วย ลูกค้าเก่าก็กลับมา ตอนนี้ลูกค้าใหม่ยิ่งเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ วันแรกที่เราเข้ามาใน L.A Dermatech เขาก็เอาสินค้าตัวอย่างที่มีอยู่แล้วที่สามารถวางขายได้เลย มาให้เราทดลองใช้เร็วมากเลยค่ะ โดยทางเราเนี่ยสามารถพัฒนาสูตรเป็นสูตรของเราเองได้ รอไม่นานได้เป๊ะตามที่ต้องการ แถมยังอยู่ในงบที่เราตั้งไว้ด้วยค่ะ มีบริการจดอย.ให้ด้วยนะคะ ผลิตไปถึงขั้นตอนไหนก็แจ้งเราตลอดเลยทำให้เราสามารถวางแผนการทำงานในขั้นต่อไปได้ผ่านฉลุยค่ะ
L.A Dermatech บริการครบจบในที่เดียว หากใครยังประสบปัญหาขาดความรู้ ขาดคนรับผิดชอบ และขาดใบรับรอง เราขอแนะนำ L.A Dermatech partner ที่จะเข้าใจคุณที่สุด โรงงานได้รับรองมาตรฐาน GMP และ ISO 22716 ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากล คุณจะได้รับบริการอย่างดี ภายใต้การดูแลของเภสัชกร เจ้าหน้าที่การผลิต และทีมการตลาดที่เชี่ยวชาญ การทำธุรกิจจะไม่ยากอีกต่อไป โอกาสเริ่มต้นกิจการอยู่แค่ปลายนิ้ว สนใจสอบถามเพิ่มเติม inbox เพจได้เลยค่ะ